กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกรุงเทพมหานคร ภูมิใจเสนอ สุดยอดการแข่งขันโดยคัดเลือกสุดยอดร้านค้ามาประชันฝีมือการทำอาหารจานด่วนเมนูยอดนิยมของคนไทย ซึ่งได้แก่ ข้าวไข่เจียว ข้าวผัด ผัดกระเพราราดข้าว ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ภายใต้กติกา สี่ ข้อ คือ รวดเร็ว สะอาด รสชาติดี และมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นการยกระดับคุณภาพ มาตรฐาน และค้นหาว่าร้านใดจะได้เป็นสุดยอดร้านหนูนิดจานด่วนชวนอร่อย